หากเราลดการกินน้ำตาลลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราคือ อันดับแรกช่วยชะลอความเหี่ยวย่นของผิวหนังก่อนวัยอันควร เพราะน้ำตาลที่สูงจะไปจับกับคอลลาเจน ทำให้ผิวหนังขาดความยืดหยุ่น ทำให้เกิดรอยเหี่ยวย่นได้ง่ายค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมาของการลดการกินน้ำตาลก็คือ ช่วยลดการหิวง่าย เพราะว่าปริมาณอินซูลินจะค่อยๆปล่อยออกมาเพื่อรักษาระดับน้ำตาลของเรา ทำให้ระดับน้ำตาลสามารถคงอยู่ได้ยาวนานจนถึงมื้อถัดไป โดยไม่ต้องรับประทานอาหารว่างระหว่างมื้อค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเมื่อเรากินน้ำตาลลดลง จะทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าน้ำตาลมักจะอยู่ในกลุ่มของเครื่องดื่มและก็ของหวาน ซึ่งเป็นกลุ่มอาหารที่รับประทานได้ง่าย ทำให้เรารับประทานในปริมาณที่เยอะ ก็จะมีโอกาสทำให้เราได้รับพลังงานเกิน และทำให้น้ำหนักขึ้นได้ ซึ่งจะช่วยป้องกันในเรื่องของความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน และโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ข้อสุดท้ายเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเรา เมื่อเรากินน้ำตาลที่ลดลง ก็จะช่วยลดในเรื่องของไขมันที่ไปพอกตับได้ เพราะปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไปจะเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับ ดังนั้นการที่เราลดไขมันพอกตับได้ ก็จะช่วยลดโอกาสในเรื่องของตับอักเสบ ตับแข็ง และมะเร็งตับตามมาได้ค่ะ น้ำตาลแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรกเป็นน้ำตาลที่เราเจอได้ในอาหารโดยธรรมชาติ ได้แก่น้ำตาลในผลไม้ เป็นน้ำตาลฟรุกโตส หรือว่าน้ำตาลในนม คือน้ำตาลแลคโตส แต่อีกประเภทหนึ่งเป็นน้ำตาลที่เราจะต้องระมัดระวัง คือเป็นน้ำตาลที่เราเติมเพิ่มลงไปในเครื่องดื่ม และก็อาหารของเรา เช่น น้ำอัดลม น้ำหวาน เบเกอรี่ อาหารที่มีรสชาติหวาน ซึ่งน้ำตาลเติมไม่ควรเกิน หก ช้อนชาต่อวัน หรือไม่ควรเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวัน สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเริ่มจะมีอาการติดหวานแล้ว อันดับแรกเลย ในทุกมื้อจะต้องมีของหวาน หรือว่าในทุกวันจะต้องมีการรับประทานอาหารที่เป็นของหวานร่วมด้วย หรือประการที่สอง หากเราไม่ได้รับประทานของหวานในวันนั้นๆ เราจะมีความรู้สึกโหยและหงุดหงิดเมื่อไม่ได้รับประทานมัน เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการปรับพฤติกรรมเพื่อลดปริมาณน้ำตาลลง สิ่งที่อยากแนะนำอันดับแรกเลย เราควรจะเปลี่ยนของหวานเป็นผลไม้ที่รสชาติไม่หวาน อย่างเช่น แอปเปิ้ล สาลี่ สับปะรด หรือฝรั่ง เพื่อทดแทนในกลุ่มของของหวานที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะค่ะ ต่อมาเราลดปริมาณความหวานอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างเช่น เราชงกาแฟโดยใช้น้ำตาล สอง ช้อนชา เราลดลงเหลือช้อนชาครึ่งหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยใช้อยู่ หรือถ้าเกิดเครื่องดื่มที่เป็นลักษณะสำเร็จรูป เราสามารถลดปริมาณการรับประทานได้ จากเดิมเคยกิน หนึ่ง แก้ว ก็เหลือครึ่งแก้ว ทำแบบนี้ไปเป็นระยะเวลาสักประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ และก็ค่อยๆปรับลดลงเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกคุ้นชินกับการลดปริมาณของหวานลงได้ค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ในเรื่องของการใช้น้ำตาลเทียมในการลดในเรื่องของการรับประทานอาหารหวาน อย่างเช่นเครื่องดื่มบางยี่ห้อที่ใช้น้ำตาลเทียมในการให้ความหวาน ซึ่งจริงๆแล้วในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าเรายังคงใช้น้ำตาลเทียมอยู่ ก็เท่ากับว่าเรายังติดความหวานอยู่ ซึ่งมีโอกาสที่เราจะหาอาหารหวานอื่นๆ เพื่อทดแทนความหวานที่เราไม่ได้จริง จากการรับประทานเครื่องดื่มที่ใช้น้ำตาลเทียม สิ่งที่อยากแนะนำสิ่งสุดท้าย ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก เราควรฝึกที่จะใส่ใจในการอ่านฉลากโภชนาการ เพราะปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสม โดยผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสม ในหนึ่งหน่วยบริโภคของเครื่องดื่ม สองร้อย มิลลิลิตร ควรจะมีน้ำตาลไม่เกิน สิบสอง กรัม ซึ่งจะเป็นปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมที่สามารถจะเลือกบริโภคได้ค่ะ